ส่วนใครที่เตรียมนะครับไปเคาน์ดาวน์นะครับปีใหม่ โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเขาก็จะมีงานแสงเทียนแห่งสยามนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศฮะการเต็มงานนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับกับผู้สื่อข่าวของเราคุณวัชราทิตเกศศรีครับ
ครับ ครับเชิญครับ
ครับคุณนัทคุณอาชวินครับขณะนี้ขบวนแห่องค์เทพเจ้าทั้ง 8 องค์แห่งราชประสงค์ได้เดินทางมาถึงแยกราชประสงค์และมุ่งหน้าเข้าสู่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับโดยในวันนี้ได้มีการจัดกิจกรรมแสงเทียนแห่งสยามณเซ็นทรัลเวิลด์และจะเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับ บรรยากาศที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้มีการจัดกิจกรรมโอมสดุดีแด่กษัตริยาธิราชภายใต้ธีมแสงเทียนแห่งสยามณเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแทนกิจกรรมเคาน์ดาวน์ปีใหม่เหมือนอย่างในทุกๆปีพร้อมทั้งอัญเชิญเทพเจ้าทั้ง 8 องค์แห่งแยกราชประสงค์ที่ประกอบไปด้วยพระพรหมพระลักษมีพระนารายณ์ทรงสุบรรณพระนารายณ์ทรงอนันตนาคราชพระตรีมูรติพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีและพระอินทราธิราชมาไว้ที่ลานด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อให้ประชาชนนะครับได้มากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2560 และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อความผาสุกของประสบกนิกรของพระองค์และประเทศชาติจึงได้มีการจัดกิจกรรมเผยแพร่การสดุดีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Social Tree และเวทีศิลปินน้อมเกล้าภายใต้รูปแบบงานรวมใจไทยทั้งชาติแสงเทียนแห่งสยามซึ่งงานนี้นะครับได้จัดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าบนพื้นที่กว่า 6,600 ตารางเมตรแบ่งเป็น 4 โซนเช่นจัดลานพระบริบาลโดยมีกิจกรรมเด่น 2 กิจกรรมคือเวทีสำหรับแสดงบทเพลงพระราชนิพนธ์โดยศิลปินจากค่ายเพลงต่างๆการติดตั้ง Social Tree ถวายสดุดีแด่สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นจออิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดให้คนไทยและชาวต่างชาติได้เขียนข้อความถวายสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ส่วนไฮไลท์ของงานนะครับก็คือลาน 8 เทพแห่งราชประสงค์ที่มีการอัญเชิญเทพเจ้าทั้ง 8 องค์แห่งแยกราชประสงค์ขึ้นรถแห่จากสวนลุมพินีมาที่เซ็นทรัลเวิลด์โดยมีการจำลองเขาพระสุเมรุขึ้นที่ลานหน้าห้างไว้ประดิษฐานเทพเจ้าทั้ง 8 องค์ซึ่งรถแห่ของเทพเจ้านะครับก็จะมีการตกแต่งอย่างสวยงามเป็นรูปของสัตว์พาหนะมงคลแห่งสวรรค์เช่นช้างสามเศียรม้าพญานาคพญาครุฑเป็นต้นโดยจำลององค์เทพให้ประชาชนได้บูชาในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและให้นักท่องเที่ยวได้ชมฝีมือศิลป์แห่งรถแห่แบบไทยๆ ทั้งนี้ขบวนรถแห่เทพเจ้าทั้ง 8 องค์นะครับได้เดินทางออกจากสวนสาธารณะลุมพินีโดยมีกำหนดมาตั้งแต่ช่วงเวลา 9:09 น.โดยเคลื่อนผ่านบริเวณของถนนราชดำริเข้าสู่แยกราชประสงค์และห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ส่วนการจราจรนั้นได้มีการปิดการจราจรในช่วงซ้ายของช่องทางการจราจรนะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและจะมีการเพิ่มการปิดช่องทางจราจรเป็น 4 ช่องทาง บนถนนราชดำริฝั่งซ้ายของเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่บริเวณแยกราชประสงค์ถึงเชิงสะพานเฉลิมโลกส่วนเวลา 18 นาฬิกานะครับในวันนี้จนถึงวันที่ 1 มกราคม 2560 ในเวลา 2 นาฬิกาจะมีการจัดการปิดการจราจรของเส้นทางบริเวณโดยรอบแยกราชประสงค์ทั้งหมดโดยห้ามรถทุกชนิดเดินรถในถนนพระรามที่ 1 ตั้งแต่แยกราชประสงค์จนถึงแยกเฉลิมเผ่าถนนเพลินจิตตั้งแต่แยกชิดลมถึงแยกราชประสงค์รวมถึงถนนราชดำริตั้งแต่แยกราชดำริถึงแยกราชประสงค์ครับ ซึ่งตามกำหนดการนะครับขบวนรถแห่เทพเจ้าทั้ง 8 องค์นั้นจะเดินทางมาถึงแยกราชประสงค์และห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อประดิษฐานบนแท่นพิธีในเวลา 11:50 น.ซึ่งประชาชนสามารถเดินทางมากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลของปี 2560 ได้ครับและนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์แยกราชประสงค์ครับคุณณัฐคุณอาชีวินครับ